เก่งฮาริทเส้นทางจากครูฝึกสอนสู่เป็นดาวรุ่งในวงการบันเทิงหากเอ่ยชื่อฮาริทบัวย้อยหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเล่นว่าเก่งคงไม่มีใครไม่สะดุดตาในรอยยิ้มอบอุ่นและแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมัน่นเขาเป็นนักแสดงหนุ่มที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในวงการบันเทิงไทยด้วยสเสน่ห์ที่ผสานระหว่างความอ่อนโยนและความจริงใจ แก่งเกิดเมื่อวันที่19สิงหาคมพศ2542เติบโตมาจากอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเส้นทางชีวิตของเขาเริ่มต้นด้วยความตั้งใจที่จะเป็นครูโดยสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาในสาขาวิชาการศึกษาแขนงวิชาภาษาไทยแต่ใครจะคาดคิดว่าครูฝึกสอนหนุ่มวันนั้นจะกลายมาเป็นนักแสดงดาวรุ่งที่ทุกคนรู้จักในวันนี้ ครั้งหนึ่งเก่งเคยเป็นที่รู้จักผ่านคลิปไวรัเล่าในโอกออนไลน์ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครูฝึกสอนความหล่อใสซื่อและบุคลิกน่ารักทำให้หลายคนตกหลุมสเสน่ห์โดยไม่รู้ตัวจากนั้นเขายังคว้าตำแหน่งเดือนมหาวิทยายลัยพยาว2,561และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองชัยนิสเชียงหบ่2021ซึ่งเป็นเครื่องการันตีความโดดเด่นทั้งบุคลิกและความสามารถ เก่งตัดสินใจเดินตามหัวใจและทิ้งเส้นทางครูเพื่อก้าวเข้าสู่โลกแห่งการแสดงผลงานแจ้งเกิดของเขาคือภาพยนตร์วิมานหนามกับบทบาทจิงนะที่สร้างความประทับใจและทำให้เขาได้รับเสียงเชื่นชมอย่างล้นหลามก่อนจะมีผลงานต่อมาอย่างซีรีส์เขมจิราต้องรอดที่เขารับบทเป็นพ่อครูพรันเมื่อซีรีส์เขมจิราต้องรอดเริ่มอ่อนแอสิ่งที่จุดกระแสะให้โด่งดังบนโซเชียลหนีไม่พ้นเรื่องของนักแสดง ซึ่งกลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดพบว่าการพูดถึงนักแสดงสร้างเ n g a g e ก e n t สูงถึง81%โดยเสียงส่วนใหญ่มักชื่นชมถึงการเลือกนักแสดงที่เหมาะสมกับบทบาทจนทำให้หลายคนรู้สึกว่าบทถูกเขียนมาเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะรวมถึงการแสดงที่สมจริงเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติมีฐานแฟนคลับจานวนมากทาให้กระแสแรงตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวอีกทั้งเคมีระหว่างนักแสดงทั้งคู่หลักและคู่รองที่ถูกมองว่าเข้า นจนคนดูอินไปกับทุกซีนด้วยฝีมือที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องและสเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์แก่งจึงกลายเป็นนักแสดงในสังกัดมันดีเวิร์กที่แฟนๆต่างเฝ้ารอชมผลงานใหม่ๆของเขาอยู่เสมอและชื่อแก่นฮาริทบัวย้อยก็ยังคงน่าจับตามองในทุกย่างก้าวต่อจากนี้